เจ้าอย่าหยุดว่าซั่น หาเมาสิซะ กูสิสมัครดอกว่าซั่นนะ ข่อยบ่ได้สมัครกระปุกสองกระปุกเด้ ข่อยก็เล่นไดมอนด์คือกัน 20 กระปุก จบเลย เราอะ คนเราทุกคนอาจจะลองหนึ่งลองสองแล้วพอเนาะ อาจจะลองหนึ่งลองสอง พอเฮาเห็นผลแล้ว เฮาสิมาไต่เต้าเฮ็ดหยัง เทื่อละกระปุกสองกระปุก เจาะเจาะแจะแจะ เงาะแงะแงะ ลงมันโลด ใช่ไหมเพื่อน 20 กระปุกไม่เยอะ บริษัทคืนเงินให้เราอีก ถูกไหม บริษัทคืนเงินให้เราอีก แล้วเราเอาไปขายได้อีก ได้เงินเข้ากระเป๋าไม่พอ และเราเอามาขายให้ลูกค้าเราที่แบบว่าต้องการเข้ามาในกลุ่มของเราอะ แล้วบริษัทก็คืนตัวนี้แหละมาให้เรา เพื่อต้องการไปจำหน่ายต่อ แล้วเราก็มีเข้าไปอยู่ในระบบ เข้าไปอยู่ใน PV อีกอย่างหนึ่ง อีเจ้ากินมื้อหนึ่งกระปุกปุ๊บ จะบอกมันว่ามันดีปั๊บ เขาเห็นเจ้า โอ้ย แข็งแรง ห่วย เขาสิเว้าเรื่องอันอีพ่อข่อยนั่นน่ะ แก่นสุวรรณน่ะ นี่แล้ว เราอยู่สิแล้ว เรานอน ผู้ใดไปผู้ใดมาแล้วก็โบกธงขาวสิ ฟังเอาเด้อเฒ่า เอ้า เราคือเป็นตาบ่รอดแท้ เอ้า ว่าซั่นว่า บาดนี้ครูทุเรียนบอก พ่อใหญ่ นี่ชุด <laughs> นี่ชุดของเตรียมไปงานศพเจ้า ว่าซั่นว่า เรื่องจริง พากันเตรียมชุดที่ไปงานศพ แล้วเป็นครูสถิตเกษียณนี่แม่นบ่ เกษียณแม่นบ่ลูก เอื้อย คือติงลี่ เดินไป พ่อ เจ้ากินแน่ สุขภาพเจ้าสิได้ เฮ้ย คุณตายโลด เห็นไหม บาดที่นี่ เฮ้ย คุณสุเทพเดินอย่างแบบหล่อเลย เจ้าต้องกินเด้พ่อใหญ่ ว่าซั่นว่า เจ้าต้องกินเด้พ่อใหญ่ สุขภาพร่างกายเจ้าสิดี คือว่าคนสูงกับเพื่อนมักผู้ชาย เห็นคนหล่อ เทพหล่อๆ เด้ น้องชายหล่อ เท่าไหร่ล่ะหำ อาม่าเนี่ย เพิ่นว่า เห็นผู้ชาย เฮานี่แม่นไปแนะนำบ่เอา เป็นตาเครียดบ่ พ่อเจ้าของได้นั่น เฮ็ดจังได๋ก็ไปเห็นผู้ชาย นั่นๆๆๆ บักตังใส่แว่นตาอยู่นั่น เว้าคำเดียวเขาสมัครเลย เอามาแม่หำ เป็นจังได๋ดีอยู่บ่ ว่าซั่นว่า จกบัตรประชาชนให้คุณลุง จกอิหยังให้คุณลุง จกฮอดเงินให้คุณลุง สมัคร กินกระปุกเดียวผ่านไป อันข่อยคือเป็นเมื่อยๆ ข่อยคือเป็นจังซี่ ติงลี่ เอา คือบ่ไปปรึกษาบักเทพ ก็บอกตรงๆ สิแหละ มีความน้อยใจนิดหน่อย เพราะพ่อเจ้าของบ่สมัครกับเจ้าของ ไปแนะนำบ่เอา ที่เพิ่น ที่บักหล่อๆ ย่างไป นี่อาม่าแม่ ว่าซั่นว่า มันน่าน้อยใจนะ ใช่ไหม ใช่ไหมน้ อง แล้วทีเนี้ยแต่ประภาพันธ์ขายของอยู่บ้านเขา เนี่ย ข่อยก็มันก็เป็นเมื่อยเมื่อยประภาพันธ์ก็ว่าไอ้เจ้าเอิญแล้วก็ใหญ่กว่านะ ตา ตาอีนั่นไม่บอกยังน้อยหรอกตา <laughs> ตา ตาต้องกินไปอีกเด้อไอ้ลุงมันลา ว่าสั่นว่า เจ้าอย่าฟ้าวทอ หนูก็นั่งเหมือนกันเลยเนาะพี่ดีเนาะ เรื่อง แรกๆเขาไปล่างแล้วมาปรึกษา เอาเจ้าก็โทรหาบักเทพไปจบสมัครกับบักเทพไง ตามหลักความเป็นจริงก็ พูดกับฉันก็ได้ แต่ฉันแกล้งแก แกก็ไม่ได้โกรธแกก็นั่งหัวเราะ คนทรงกระเทย